หากเรานะครับพูดถึงที่ประเทศฝรั่งเศสเมืองปารีสเนี่ยหลายคนนะคงนึกถึงแบบความสวยงามไปเดินเล่นถ่ายรูปกับหอไอเฟลและคิดว่ามันคือความสวยงาม แต่คุณจะเชื่อหรือไม่ครับว่าที่เมืองปารีสบริเวณหอไอเฟลนั้นน่ะมีบางสิ่งบางอย่างฮะกับเรื่องที่คุณนั้นไม่เคยรู้มาก่อน จะมีอะไรบ้าง ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปนั่งดูกันได้เลยครับ อย่างว่าละครับถ้าหากว่าเราไปที่ปารีสประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเราคงนึกถึงแบบความสวยงามยามค่ำคืนกับแสงสวยๆของหอไอเฟลหรือว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับถ่ายรูปตอนช่วงกลางวันก็ได้ไปเดินเล่น Everything Chic Bell ที่นั่นถูกต้องไหมฮะแต่ว่าจะเชื่อหรือไม่ครับว่าบริเวณปารีสนั้น และบริเวณหอไอเฟลนั้นนะครับมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ที่บริเวณใต้หอไอเฟลและเมืองปารีสนั่นคือสุสานฮะบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ้าเป็นสุสานแล้วมันแปลกยังไง ทุกที่ก็ต้องมีคนตายแล้วก็ต้องฝังใต้ดินอยู่แล้ว แต่ที่นี่ไม่ธรรมดาครับ เพราะว่าย้อนกลับไปในอดีตครับ บริเวณเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเขามีการขุดอุโมงค์ใต้ดินครับเอาไว้เป็นช่องทางในการใช้สัญจรกัน และการใช้สัญจรนี้นะครับก็ใช้ในหลายๆรูปแบบด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นการแบบขนส่ง สินค้าที่สำคัญของอุปโภคบริโภคอะไรก็แล้วแต่ครับรวมไปถึงอาจจะเป็นเส้นทางที่อาจจะนำไปสู่เรื่องของการขุดเหมืองแร่ การขุดซากหินปูนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าในอดีตครับหลายคนเชื่อว่าประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมันเป็นเหมือนกับมหาสมุทรหรือว่าเป็นทะเลมาก่อน ฉะนั้นเนี่ยบริเวณนี้ครับมันจึงมีเหมือนกับหินปูนเป็นจำนวนมาก เขาจึงใช้ประโยชน์ตรงนี้นี่แหละครับเป็นการขุดมันขึ้นมาใช้ แล้วก็ขุดไปขุดมาขุดไปขุดมาครับเขาคาดกันว่าขุดไปได้มากถึง 300 กิโลเมตร และด้วยความที่ว่ามันมีความยาวและมีความไกลขนาดนี้เนี่ยหลายคนครับจึงใช้เส้นทางนี้เนี่ยมาใช้ในการสัญจรและขนส่งสินค้าไปเลย แล้วก็จากข้อมูลหลาย ๆ ที่ที่อ่านมานะครับก็บอกว่าตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นเมืองชนบทมาตั้งแต่แรก แต่ว่าเมื่อมีการขนส่งอะไรมากๆขึ้นเนี่ยปรากฏว่าเมืองฮะเจริญเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว จากบ้านเล็กๆฮะเริ่มขยับขยาย จากเมืองเล็กๆ ก็เริ่มเปลี่ยนแปลง จากบ้านไม้กลายเป็นบ้านปูน จากถนนที่แบบเป็นดินลูกรัง เป็นดินเล็ก ๆ เป็นดินขี้โคลนก็เริ่มเทปูน เริ่มราดยางครับทุกอย่างนี่คือแบบทำใหม่ทั้งหมด ว่ากันว่าตอนนั้นนะครับอะไรอะไรก็คือแบบดีไปหมดทุกอย่าง สิ่งที่ตามมาก็คือพื้นที่ที่เป็นดินฮะเริ่มหายไป และอย่างที่เรารู้กันครับว่าชาวตะวันตกหรือว่าชาวที่นับถือพวกคริสเตียนอะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่นิยมเผาศพเวลามีคนตาย เขาจะใช้ในการฝังดิน ทีนี้ครับเมื่อพื้นที่ที่เป็นดินเนี่ยมันหมดไปเรื่อยๆ การฝังศพครับก็เลยมีอย่างจำกัดช่วงแรกครับก็สามารถจัดสรรและทำการฝังได้อย่างปกติ แต่ว่าเมื่อเวลามันผ่านไปนานๆเข้าครับ พื้นที่ฝังศพมันเริ่มจะไม่พอ การฝังศพแบบมักง่ายจึงเกิดขึ้น บางคนถามเอ๊ะมักง่ายยังไง สมมุตินะครับว่าการฝังศพต้องขุดดินลึกประมาณเท่านี้ แต่ว่าคนอื่นครับอาจจะขุดแค่แบบเมตรเดียว ครึ่งเมตรอะไรอย่างเงี้ยทำให้ เวลาศพมันเกิดอาการเน่าอะฮะกลิ่นเอยอะไรเอยฮะมันโชยไปที่บริเวณหมู่บ้านตรงนั้นแล้วคิดดูนะครับมักง่ายเนี่ยไม่ได้มักง่ายแค่แบบคนสองคนน่ะมักง่ายกันเยอะมากและแบบมีหลายศพอะและแกคิดดูว่ากลิ่นมันจะขนาดไหนมันก็ฟุ้งสิครับทีเนี้ย around the world เลยแค่นี้ยังไม่พอนะครับว่ากลิ่นก็ว่าหนักแล้วบางคนฮะเป็นโรคแล้วก็ตายปรากฏว่าเวลาฝนตกฮะเชื้อโรคเอยอะไรเอยฮะมันพัดไปสู่บ้านของผู้คนทำให้ผู้คนจำนวนมากครับเป็นโรคที่สำคัญก็คือเป็นโรคเดียวกับศพด้วยยังไม่พออีกนะครับโรคก็มาแล้วกลิ่นก็มาแล้วเวลาฝนตกแล้วน้ำไหลฮะปรากฏว่ามันไหลเข้าบ้านคนอีกใช่แล้วครับอาจจะบอกได้ว่าบางทีฝนตกอย่างเงี้ยบ้านใครอยู่ที่ต่ำๆอ่ะน้ำจากสุสานที่เขาฝังศพเนี่ยมันไหลเข้าบ้านฮะปรากฏว่าโอ้โหรับเต็มๆและอย่างที่ว่าครับเวลาเขาแบบฝังศพกันเงี้ยเขาฝังแบบตื้นๆเขามักง่ายกันอะไรอย่างเงี้ยวงเล็บมักง่ายแค่บางคนนะบางคนนี่ก็แบบดีมากเลยปรากฏว่าบางทีฝนตกหนักฮะน้ำไปกัดเซาะดินทำให้ศพครับโผล่ขึ้นมาจากดินอีกแล้วไม่ใช่แค่แบบคนสองคนนะครับมาเป็นกองเลยอย่างเงี้ยแกเอ้ยนึกว่าวันรวมญาตินี่เหรอครับมันก็ไม่ได้ปะบ้านใครอยู่ตรงนั้นนี่คือแบบไม่ต้องนอนกันแล้วกลางคืนนะครับลุกมานั่งสวดมนต์กันดีกว่ากลัวผีนะครับไหนจะกลิ่นไหนจะโรคไหนจะน้ำไหนจะมาเจอผีอีกนะครับโอ้โหแต่ละอย่างนี้แบบ หนักมากเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่แบบโด่งดังและโจ่งครึ่มมาในช่วงนั้นมีการร้องเรียนให้กับรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่าช่วยลงมาดูหน่อยได้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยฉันกำลังเจอกับอะไรบุคคลสำคัญสมัยนั้นก็แบบนั่งคิดว่าทำไงได้บ้างวะจะห้ามคนตายก็คงทำไม่ได้เขาก็เลยแบบคิดอยู่พักหนึ่งแล้วแบบเป็นช่วงบังเอิญมากฮะเพราะว่ามีเจ้าของเหมืองแร่คนหนึ่งครับที่เขาแบบเอาพื้นที่เหมืองแร่มาบริจาคให้กับภาครัฐซึ่งไอ้เจ้าเหมืองแร่นี้เนี่ยมันก็อยู่ในอุโมงค์ใต้ดินทางเดินนี้พอดีแล้วก็อย่างที่เรารู้กันนะครับว่าเหมืองแร่เนี่ยมันก็ใหญ่พอสมควรฉะนั้นเนี่ยหน่วยงานรัฐเลยแบบในเมื่อเขายกให้แล้วเขาไม่ใช้แล้วเนี่ยก็เอาศพไปเก็บที่นั่นก็จบใช่เลยครับเริ่มมีการนำศพที่มีการฝังแบบมักง่ายหรืออะไรก็แล้วแต่ครับย้ายไปไว้ที่บริเวณเหมืองแร่แห่งนี้แล้วการย้ายศพไปก็ไม่ได้แบบไปฝังข้างล่างนะครับก็คือแบบวางศพซ้อนศพอารมณ์เหมือนซ้อนจานนะฮะทุกอย่างเริ่มเคลียร์ครับเพราะว่ามีการขนศพทั้งหมดนั้นน่ะเสร็จสิ้นในปี 1860 โดยศพทั้งหมดนะครับถูกย้ายมาเก็บที่อุโมงค์ทางเดินเหมืองแร่นั่นแหละแต่ก็ตามฮะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่าอุโมงค์แห่งนี้เนี่ยมันเป็นอุโมงค์ที่เกี่ยวกับเหมืองแร่แล้วก็ใช้ในการสัญจรไปมาด้วยมีความยาวเนี่ยเกือบ300 กิโลเมตรหลายคนจะมีความเชื่อว่าอาจจะเป็นไปได้ไหมที่แบบอาจจะมีการนำศพเนี่ยไปเก็บไว้ที่อื่นอีกที่ไม่ใช่ตรงนี้อย่างไรก็ตามครับการย้ายศพมาเก็บไว้ที่เนี่ยทำได้เกือบ7 ปีฮะหน่วยงานของที่นี่ครับนึกยังไงไม่รู้เปิดที่ตรงนี้ครับให้กลายเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วก็เชิญชวนนะครับใครก็ตามที่ชอบความลึกลับชอบความท้าทายชอบลองของอะไรก็แล้วแต่ครับอยากมาได้เลยแล้วก็อย่างว่าครับอุโมงค์ที่นี่เนี่ยยาวเกือบ300 กิโลเมตรแต่ว่าเปิดให้เที่ยวจริงๆเนี่ยแค่ไม่กี่กิโลเมตรเท่านั้นคาดกันว่าประมาณสัก2 กิโลเมตรได้แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้2 กิโลเมตรที่ว่านี้เนี่ยไม่ใช่แบบทางตรงนะครับแบบเป็นเขาวงกตเลยทางค่อนข้างซับซ้อนไม่ได้เข้าไปได้กันง่ายๆนะฮะแล้วก็มีแผนที่นะครับบอกได้เลยว่าตรงนี้เข้าไปได้ตรงนี้ห้ามเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังมีผู้บุกรุกครับเข้าไปในที่ที่เขาห้ามเข้าและก็ไม่ได้เข้าไปแบบคน2คนนะครับแต่ว่าแหกกฎตรงนี้เข้าไปเยอะมากจนกระทั่งปี 1955 ฮะมีการออกกฎหมายครับห้ามบุกรุกสถานที่ตรงนี้เด็ดขาดห้ามคือห้ามใครเข้าไปคือมีความผิดนอกจากนี้นะครับยังมีการสำรวจเกี่ยวกับบริเวณสุสานตรงนี้ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยน่าจะมีศพครับหรือว่ากระดูกเนี่ยของผู้คนมากกว่า6ล้านคนเอามาถูกเก็บไว้ที่นี่และพวกเขาเชื่อว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะมีที่อื่นอีกในอุโมงค์ตรงนี้และไม่รู้ว่าใครเอาไปเก็บซ่อนไว้ตรงไหนบ้างรวมไปถึงนะครับการเข้าไปที่นี่ไม่ใช่เข้าฟรีๆนะครับต้องเสียตังค่าเข้าประตูด้วยมีตั้งแต่ราคาเด็กฮะราคาผู้ใหญ่แม้ว่าจะมีการเก็บตังอะไรก็ตามครับแต่ก็มีการเข้าไปเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากมีผู้คนจำนวนนึงนะครับเขาบอกว่าเขาเจอสิ่งลี้ลับได้กลิ่นแปลกๆพบเจอเรื่องราวสุดแปลกมากมายในที่แห่งนี้แต่ก็ยังว่าเลยครับหลายคนก็บอกว่าไม่กลัวหรอกเพราะเป็นอะไรที่แบบท้าทายดีเป็น feeling ดีไปอีกแบบนึงเขาว่าอย่างนั้นเพราะว่าในอุโมงค์ด้านในนะครับมันไม่ใช่แบบเป็นการฝังกลบอย่างที่บอกครับว่าเป็นการจัดศพแบบการซ้อนจานอย่างเงี้ยเวลาเข้าไปฮะเราจะสามารถพบศพได้ทุกที่ครับมีการนำศพมาวางเป็นขั้นๆแล้วก็อาจจะเห็นเป็นหัวกะโหลกเป็นกระดูกตลอดทางฮะคุมรอบตัวเราเลยก็ว่าได้ฉะนั้นเนี่ยทุกที่ครับมีกระดูกมีโครงกระดูกและกะโหลกเต็มไปหมดคือผมเชื่อว่าอย่างผมเนี้ยเป็นคนที่แบบใจแข็งก็จริงแต่ถ้าไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ก็คงจะแบบไม่ไหวอะคงจะมีการเกรงไม่ก็กลัวนิดนึงอะไรอย่างงี้ฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามีใครเคยไปเที่ยวตรงนี้บ้างหรือยังสุสานใต้ดินที่ปารีสฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ตามครับก็เรามานั่งคิดกันดูนะครับว่าถ้าสมมติว่าวันดีคืนดีครับประเทศไทยเนี่ยเปิดป่าช้าให้ไปที่ท่องเที่ยวมันจะเป็นยังไงหรือแบบอารมณ์เปิด feeling สุสานท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยป่าช้า coffee กินกาแฟท่ามกลางป่าช้าหรือแบบสเต็กป่าช้ากินสเต็กกินสลัดท่ามกลางป่าช้ารับบรรยากาศ feeling สุด well ท่ามกลางความวังเวงสัมผัสลิ้มรสความเป็นความตายอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับก็ไม่รู้ว่าในบ้านเรามีใครทำอย่างนี้หรือยังแต่ถ้ามีเนี่ยจะมีใครกล้าไปกินไหมรวมไปถึงในบ้านเราเองนะครับไม่รู้เหมือนกันว่ามีอุโมงค์แบบที่ว่านี้กับเขาหรือเปล่าถ้ามีจริงเอาไว้ทำอะไรและมีการเก็บกระดูกเอาไว้อย่างนี้หรือไม่จะ featuring กับเขาไหมอันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมก็ไม่ได้อยากจะเห็นอะไรขนาดนั้นแต่ก็ถ้าใครมีข้อมูลที่ดีก็แบ่งปันกันได้นะครับจะไว้มานำเสนอให้รับชมซึ่งกันและกันเนาะเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้ครับคือเรื่องราวของสุสานใต้ดินของเมืองปารีสประเทศฝรั่งเศสเอาเป็นว่าหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามรวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้กับหมอกด้วยแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย